สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนสายรถยนต์ทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงรถรุ่นหนึ่งที่ถือว่าเป็นตำนานของโตโยต้าและเป็นที่นิยมในกลุ่มวัยรุ่นยุค 90s ถึงต้น 2000s รถคันนี้คือ Toyota Levin AE111 รถคูเป้สปอร์ต 2 ประตูที่หลายคนยังคงหลงใหลในเสน่ห์ของมันอยู่จนถึงทุกวันนี้ ถ้าพูดถึงเลวินหลายคนจะนึกถึงความเป็นสปอร์ตขับสนุกน้ำหนักเบาทนทานและราคาจับต้องได้ในวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันทั้งเรื่องดีไซน์ภายนอก ภายในความแรงของเครื่องยนต์รวมไปถึงราคาปัจจุบันที่ซื้อขายกันในตลาดบ้านเรา เริ่มจากภายนอกก่อน Toyota Levin AE111 ถูกเปิดตัวช่วงกลางยุค 90s ดีไซน์จะเน้นความโฉบเฉี่ยวแบบสปอร์ตคูเป้ เส้นสายรอบคันมีความโค้งมนแต่ก็ดูเรียบง่ายลงตัวด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเรียวยาวแบบโปรเจคเตอร์ในบางรุ่น กระจังหน้าเล็กดีไซน์เรียบๆแต่ดูลงตัวกับกันชนที่มีช่องดักลมกว้างๆล้อแม็กติดรถขนาด 14 นิ้วในสมัยนั้นถือว่าล้ำยุคแล้ว ตัวถังรถเตี้ยและกว้างทำให้มองดูมีเสถียรภาพเวลาขับมันให้ความรู้สึกแน่นหนึบพอสมควร ด้านท้ายก็เป็นเอกลักษณ์ไฟท้ายทรงยาวเชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่ง สปอยเลอร์หลังในบางรุ่นก็ช่วยเสริมความสปอร์ตขึ้นไปอีกเรียกได้ว่าภายนอกของ AE111 ถึงจะผ่านมาหลายสิบปีแล้ว แต่ดีไซน์ก็ยังไม่ตกยุคใครขับอยู่ทุกวันนี้ยังหันมองตามแน่นอน เข้ามาดูในห้องโดยสารกันบ้างภายในของ Toyota Levin AE111 ถูกออกแบบมาในสไตล์สปอร์ตที่เรียบง่าย คอนโซลหน้าจะมีลักษณะโค้งเข้าหาคนขับเล็กน้อย มาตรวัดเป็นเข็มแบบกลมชัดเจนแสดงรอบเครื่องกับความเร็วได้แม่นยำรุ่นท็อปบางตัวจะมีมาตรวัดรอบที่พุ่งได้สูงถึง 8,000 รอบเบาะนั่งคู่หน้าทรงสปอร์ตโอบกระชับนั่งสบายเวลาขับเร็วๆวัสดุภายในโดยรวมเป็นพลาสติกแข็งซะส่วนใหญ่ แต่ก็ดูทนทานตามสไตล์โตโยต้าช่วงนั้นพวงมาลัย3ก้านขนาดกำลังดีจับแล้วกระชับมือตำแหน่งเบาะนั่งกับคันเกียร์จัดวางได้ดีทำให้รู้สึกขับสนุกส่วนเบาะหลังแน่นอนว่าด้วยความเป็นคูเป้2ประตูพื้นที่ค่อนข้างจำกัดนั่งได้แต่ไม่สบายมากเหมาะสำหรับเพื่อนนั่งเสริมเป็นครั้งคราวมากกว่า ถ้าใครอยากใช้เป็นรถครอบครัวอาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ แต่ถ้าใช้ขับเล่นขับเที่ยวขับทางไกลคนเดียวหรือกับแฟนรถคันนี้คือคำตอบ ทีนี้มาถึงหัวใจหลักคือเรื่องสมรรถนะ Toyota Levin AE111 มีให้เลือกหลายเครื่องยนต์แต่ที่โด่งดังที่สุดคือรหัส 4AGE ที่หลายคนรู้จักกันดีโดยเฉพาะรุ่น 20 วาล์ว 5 วาล์วต่อสูบที่ให้แรงม้าสูงสุดประมาณ 160 แรงม้ารอบจัดเสียงเครื่องเร้าใจมากๆแถมยังมาพร้อมระบบ VVT ช่วยให้ได้แรงทั้งรอบต้นและรอบปลาย จัดว่าเป็นเครื่องที่ขับมันและไว้ใจได้นอกจากนี้ยังมีรุ่นที่ใช้เครื่อง 4AFE ที่แรงน้อยกว่าประมาณ 115-120 แรงม้า แต่ก็เน้นความทนทานประหยัดน้ำมันและค่าซ่อมบำรุงถูกกว่า เรื่องเกียร์ Levin AE111 ส่วนใหญ่จะมาพร้อมเกียร์ธรรมดา 5 สปีดที่จังหวะเข้าเกียร์คมและแม่นยำมาก เหมาะกับคนที่ชอบขับสนุกแต่ก็มีรุ่นเกียร์อัตโนมัติให้เลือกด้วยเช่นกัน ช่วงล่างเป็นแบบอิสระสี่ล้อด้านหน้าแม็กเฟอร์สันสตรัทด้านหลังเป็นซับเฟรมทอร์ชันบีมทำให้การเกาะถนนอยู่ในระดับดีขับเข้าโค้งมั่นใจไม่โคลงเคลงเหมือนรถทั่วไปในยุคนั้น ระบบเบรกหน้าดิสหลังดรัมหรือดิสแล้วแต่รุ่นย่อย ถือว่าตอบสนองได้ดีตามยุคสมัย ในการขับขี่จริง Levin AE111 ให้ความรู้สึกเบาแต่มั่นคงพวงมาลัยตอบสนองไวเวลาเหยียบคันเร่งเครื่องยนต์ตอบสนองทันใจ รอบมาเร็วเสียงเครื่อง 4AGE ที่ลากรอบสูงสูงคือจุดที่ทำให้คนรักรถรุ่นนี้ติดใจ ขับในเมืองก็ใช้ง่ายไม่อึดอัดแต่ถ้าเอาไปขับทางไกลหรือขึ้นเขา จะรู้เลยว่ามันยังคงสนุกและมั่นใจได้ทุกโค้ง สุดท้ายมาดูกันเรื่องราคาปัจจุบัน Toyota Levin AE111 ในไทยถือว่าเป็นรถที่ยังมีคนตามมาหา ราคาจะขึ้นอยู่กับสภาพและรุ่นย่อย ถ้าเป็นเครื่อง 4AFE สภาพพอขับได้ราคาจะอยู่ประมาณ 120,000 ถึง 180,000 บาท แต่ถ้าเป็นรุ่นเครื่อง 4AGE 20 วาล์วโดยเฉพาะฝาดำที่หายากและแรงกว่ารุ่นอื่น ราคาจะขยับไปประมาณ 200,000 ถึง 350,000 บาท หรือบางคันที่สภาพเดิมๆสวยๆ เก็บงานครบราคาอาจพุ่งไปเกิน 400,000 บาทได้เลยถือว่ามีมูลค่าค่อนข้างสูงในตลาดรถมือสอง เพราะ